ครับกลับมาอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับมาทำนะครับป้อมปราการเหล็กชั้น B10 นะครับ ทีมมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด <coughs> 3 แบบนะครับ ก็คือทีมที่ต่อยอดมาจากทีม ยักษ์ชั้น B10 นะครับ มันจะเร็วนะครับ แต่ว่าเสี่ยงนะครับ ดูครับมัน อาจจะ fail ได้นะครับถ้าโจ๊กไม่ใช้ skill 3 ใน wave ที่ 1 กับ wave ที่ 3 เนี่ยครับ สภาพมันก็จะประมาณนี้ครับ แต่ถ้า โจ๊ก bot ไม่ error นะครับ มันจะ จบได้รวดเร็วมาก อันนี้ก็ มาแชร์ให้ดูว่าพอเราทำยักษ์ ชั้น B12 เร็วแล้วเนี่ย ตัวพวก ไดแอดลมมันจะไม่ได้ใส่ EX นะครับ มันจะใส่พวก rune ไฟเพื่อให้โจ๊กสาดให้ตาย ทีนี้มันจะมี ปัญหากับโถงเหล็กนะครับ ที่ไม่ได้ EX แล้ว มันจะ fail เนี่ยครับ พอมันปาใน wave ที่ 1 กับ wave ที่ 3ถ้า bot ไม่ error นะครับ มันก็จะใช้ท่า 3 เคลียร์เรียบร้อย แล้วเข้ามาถึงห้องสุดท้าย มันก็จะผ่านได้นะครับ มีข้อแม้อีกว่าต้องติด dot พิษประมาณ 6 dot 5-6 dot นะครับ มันก็จะผ่านด้วยความรวดเร็วอย่างนี้นะครับ เป็นทีมแรกนะครับ เร็ว ถัดจากยักษ์ B12 มาใช้กับอันนี้ได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวจะมีอีก 2 ทีมนะครับ ให้เพื่อนๆเป็นทางเลือกอาจจะช้ากว่านี้หน่อยนาทีหรือนาทีนิดๆแต่ค่อนข้างจะชัวร์นะครับ สำหรับป้อมปราการเหล็ก ถ้าใครที่ไม่อยากจะทำหมวยลม หรือว่า เคไฟ ก็ใช้ทีมที่เรามีอยู่มาประยุกต์ประมาณนี้ นะครับ ค่อนข้างเสียวเลยนะครับ แต่เดี๋ยวอีก 2 ทีมที่จะให้ดูนี้ค่อนข้างจะ ชัวร์ เรียบร้อย เนี่ยลุ้นอย่างนี้ครับ มันก็ประมาณนี้ครับ มันจะผ่านแบบ หวัดเสียวหวัดเสียวหรืออาจจะไม่ผ่านเลยนะครับ ถ้าเป็นทีมเร็ว ต่อไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ก็เป็นทีมที่2นะครับที่ใช้ Fairy Queen นะครับ ถ้าแสงเข้ามาประกอบกับทีมด้วย damage จะหายไปตัวหนึ่งมันจะช้าลงนิดนึง แต่ว่าค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับ เพราะมีทั้ง buff ปีกแล้วก็มีฮิวเลือดขึ้นมานะครับสำหรับ wave ที่ 3 ถ้าพลาดไปก็ยังกลับมาได้ ส่วน wave สุดท้ายถ้า ตี dot ไม่ติดก็ยังมี heal ทำให้ทีมกลับมาได้เช่นกันนะครับ Fairy Queen แสงนะครับ ทีมที่ 2 นี่นะครับก็วนให้ดู ผมตัดคลิปมานะครับ รอบที่ 5 เต็ม 10 มันจะ safe มากนะครับ ก็เดี๋ยวผ่านชั้นสุดท้ายแล้วก็ไปดูทีมที่ 3 กันนะครับที่ใช้ ก็ คงคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีปัญหาบ้างแหละถ้าใช้ทีมพิษมาแล้วเฮ้ยมันผ่านน้อยมันมีเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมัน fail มันก็อารมณ์เสียผมก็เลยลองดูว่า ช้าลงนิดนึงแต่ผ่านชัวร์กว่ากับมาอารมณ์เสีย เราปล่อย ทิ้งไว้เลย10ตาแล้วเราค่อยมาดูทีเดียวกับเราปล่อยแบบเร็วปุ๊บมัน fail ทำให้ artifact มันไม่ได้ด้วยแล้วก็เสียเวลาเสียแบตโทรศัพท์ด้วย ครับชั้นสุดท้ายก็ประมาณนี้ ฮิวขึ้นมา แล้วก็ไม่ติด stun ด้วยนะครับ ดอทก็มีเยอะ เรียบร้อยผ่านแล้วนะครับนี่ก็คือทีมที่2ส่วนนี้ก็คือทีมที่3นะครับ ใช้ จาก Fairy Queen เปลี่ยนเป็นผีน้อยน้ำนะครับ จะเป็นตัวล่อเป้าเพราะว่าโถง ประการเหล็กชั้น B10 นะครับมันเป็นธาตุลมมันก็จะมายิงธาตุน้ำส่วน ตัวที่เราทำดอททั้ง4ตัวเราก็จะปลอดภัย ก็ประมาณนี้ครับก็วนได้8เต็ม10แล้ว นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับวนรอบที่9ให้ดูนะครับเมื่อกี้ตัดต้นคลิปมาไม่ได้เริ่มตั้งแต่ต้นนะครับ เห็นไหมครับผีน้อยน้ำเราจะรับ damage ตัวเดียวเลยสำหรับ ถ้ามันหลุด มายิงเราได้นะครับ เนี่ยก็มีทั้ง บัฟวิวนะครับ นี่มันก็ยิงผีน้อยน้ำแล้วอย่างเดียวเลยผีน้อยน้ำเราก็ ให้ speed สัก100นิดๆทำให้มันถึกๆมันก็จะชัวร์นะครับ ใส่ EX ด้วย เดี๋ยว rune ไปดู rune ของผีน้อยน้ำท้ายคลิปนะครับ สำหรับ rune ตัวอื่นก็ พื้นฐานเลยนะครับ ทำไว้ในคลิปทีมพิษของยักษ์ B12 แล้วไปดูกันได้ครับ มีแค่ rune ผีน้อยน้ำที่ ไม่เคยทำไว้ ประมาณนี้ครับก็มาถึงชั้นสุดท้าย ก็ dot ไป5 dot จุดก็เกือบตายนะครับเพราะมันติดโล่ก็ติดไอ้เกาะ โล่เลือดนะครับ เนี่ยครับมันไม่ dot ไม่ติดมันก็จะ เหงาเหงาหน่อยปุ๊บนะ3 dot 4 dot ฮิวขึ้นมาฮิวขึ้นมานะครับมันก็จะประมาณนี้รอดตายไปได้ ก็เดี๋ยวไปดู rune ของผีน้อยน้ำกันครับ Rune ของผีน้อยน้ำนะครับ ประมาณนี้ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 แล้วก็ช่อง 6 นะครับ Artifact เป็น HP นะครับ ที่ยังตีไม่เต็มทั้งคู่นะครับ status โดยรวมประมาณนี้
ที่อ่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ป๊าป๊าด้วยนะคะ และกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย และกดกระดิ่งด้วยค่ะ ดูสิเขาน่ารัก